สวัสดีค่ะ รถสวยๆนะคะ TOYOTA CAMRY 99,000 บาทนะคะ เป็นรถมือเดียวค่ะ ขายตัดเงินสดนะคะ รถบ้านๆสภาพตัดตามสภาพเนาะ คันนี้ TOYOTA CAMRY นะคะ รถยนต์ปี 03 แต่แจ้งจดทะเบียนในปี 04 นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ตัว E ค่ะ รถบ้านมือเดียวติดแก๊ส LPG นะคะ มีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ ภาษีพรบขาดแล้วค่ะ ขาดในปี 65 นี้แหละนะคะ ดูภายในกันนะคะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ กว้างขวางค่ะ ออปชันการใช้งานก็ดีนะคะ เรียกว่าคุ้มๆค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เบาะหนังค่ะ มีตัดลายไม้ด้วยนะคะ งดงามค่ะ 99,000 บาท เจ้าของปรับลดราคาให้ไปเลยนะคะ สนใจสามารถติดต่อนัดชมได้ค่ะ ติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ โทรคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดวันเวลาล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เลยค่ะ ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดีนะคะ ไปต่อภาษีหน่อยก็โอเคแล้วนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ